สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
แม่จะเล่าเรื่องอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เห็นสักอย่างหนึ่งแล้วกัน
สุขสำราญ ชมสวนงาม
รุ่นที่แล้วแม่ก็พูดเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ชัดมาก คุณหมอคะในงานของแม่เนี่ยมันจะมีงานที่ช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงทางเพศ เราชื่อว่าบ้านสายสัมพันธ์ มีเด็กคนหนึ่งที่ส่งมาหาเราเนี่ยค่ะ มีท้องประมาณสัก4 เดือนแล้ว มาอยู่กับเราในเดือนแรกเนี่ยแม่ยังพยายามที่จะคิดที่จะเอาลูกออกอยู่เลย คือเราต้องดูจากงานของเราด้วยนะคะ1 เดือนก็แล้วที่อยู่กับเราเนี่ยแบบชนิดที่เรียกว่า ค่อยๆให้เขา มีวงศาคณาญาติมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราใช้ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดในการทำงานของชุมชนเราเด็กๆก็จะออกมาเดินเล่นกับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะทุกเช้าเลย 9 โมงเช้าเราก็สวดมนต์กันตอน 7 โมงครึ่งคนในบ้านเนี่ยก็มาสวดด้วยตอนสมัยก่อนเนี่ยเราทำงานกันสายเพราะเราให้ความสำคัญเรื่องใจของคนทำงานมาก เขาก็ออกมาเด็กๆในบ้านสายสัมพันธ์ก็จะออกมาเป็นแบบ10 คนอย่างเงี้ยนะคะท้องโยโย่ก็ออกมากันอย่างเงี้ยบางคนก็ลูกคานแล้วเพราะว่าออกมาแล้วเพิ่งกลับมา ปรากฏว่าคุณแม่คนนี้ที่ถูกส่งมาเนี่ยค่ะยังมีดำริอยู่เลยที่จะทำแท้งลูก เพราะว่าไม่ใช่เขาเลวนะคะเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะที่เขาจะตั้งท้องโดยที่เขาไม่มีใครเลยแล้วเขาก็คิดว่าตัวเองไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนแล้วก็เกิดความคิดที่กลับไปสู่อดีตแล้วก็มีความรู้สึกตั้งคำถามว่าทำไมก็ถึงต้องทำกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดที่จะเอาเด็กออก จนกระทั่ง1 เดือนผ่านไปขึ้นเดือนที่6ลูกดิ้นยังคะเดือนที่6เนี่ย
ดิ้นแล้วครับ
แต่เด็กคนนี้ไม่ดิ้นนะคะ คือหมายความว่าแม่เนี่ยตึงอยู่ด้วยความคิดที่จะเอาออกมันมีผลกับลูกไหมคะ มีแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นมันก็แบบมันเป็นความตึงอะค่ะมันอธิบายไม่ถูกก็คือ
นี่ครับ
รักลูกไหมอย่างสมมติถ้าแม่ถามเขาอ้าววันนี้เราไปเดินเล่นกันก็พอ สวดมนต์เสร็จแล้วเราก็ออกมาก็เด็กๆก็จะมาเดินอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นงานยังไม่เยอะก็ยังไม่มีคนเข้าออกมากเราก็เดินเล่นกันทุกเช้า รักลูกไหม ก็อย่างเงี้ยค่ะ ไม่อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า แม่ไม่มีความสุขที่จะบอกรักลูก แต่เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรที่จะแบบทำให้เขา รับรู้ได้ถึงความมีชีวิตที่อยู่ในท้องใช่ไหมคะ แม่ก็เลยเปลี่ยนคำถามไปถามที่ลูก คือคุยกับแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องรักไหมก็ อย่างเงี้ยนะคะก็เลยไหนเอาท้องมาคุยกันหน่อยมาจับหน่อยมาขอภาวนากับหลานหน่อยเขาก็เปิดท้อง คุณยายก็ภาวนาเนี่ยนะคะท้องเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้น แล้วเราก็วนท้องเนี่ยค่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกแม่ก็ทำอย่างที่พวกเราทำเนี่ยนี่แม่ยังไม่ได้จับท้องลูกทุกคนเลยนะเดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยต้องมาให้จับหน่อยต้องทักกันก่อนไอ้เพราะว่าไอ้ตัว8 เดือนเนี่ยค่ะขยับตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ พอคุณยายถามว่า รัก แม่ไหม คำถามมันเปลี่ยนรักลูกไหมคนโตบอก พอถามลูกในท้องว่ารักแม่ไหม ถ่ายสิ มันยังอ้าปากไม่ได้หรอกค่ะแต่มันกระทุ้งปึ้ง กระทุ้งปึ้งเลยนะคะ แม่เนี่ยน้ำตาไหลเลย คือหมายความว่าเขาเนี่ยพยายามหลอกตัวเองตลอดเวลาว่าเขาจะไม่รับสิ่งนี้ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าสิ่งนี้มันอยู่กับเขา โอ้มันน่าสงสารนะคะผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงนะลูกแค่มันนึกไปว่าทำไมมันถึงถูกทำเนี่ยมันก็อัพเซตมากเลยนึกออกไหมคะลูกก็ตึงแบบเหี่ยวแกนใช่ พอเราบอกว่าแล้วอีกหนึ่งชีวิตที่เล็กกว่าเนี่ยรักแม่ไหม มันกระทุ้งออกมาเลยค่ะตึ้ง แม่ร้องไห้เลยแล้วเคสเนี่ยแม่ก็จะเป็นแบบฝังใจเลยว่าไอ้การรับรู้เนี่ยมันต้องมีแล้วมันต้องมีอย่างมีสัมมาทิฏฐิด้วยจากวันนั้นนะคะแม่เขาเปลี่ยนหน้าเลยค่ะ เรายังจำเด็กคนนี้ได้เลยเปลี่ยนหน้านะคะแล้วก็ใน3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเขาก็แข็งแรงขึ้นลูกเขาก็แบบคือแม่เปลี่ยนความคิดเนี่ยลูกมันก็แบบพัฒนาขึ้น
คือแม่ผูกพันมากขึ้นใช่ไหมครับ
มันก็ออกมาแข็งแรง อย่างเล่าให้เด็กบางคนเนี่ยฟังแบบว่าอันนี้เป็นงานของเราซึ่งเป็นเด็กในบ้านของเราหมอบอกว่าเด็กจะตาบอด เพราะว่าพ่อเนี่ยเข้าไปเที่ยว แล้วก็เอาไอ้เชื้อมาติดแม่ แล้วพอตรวจเนี่ย เป็นอะไรนะ อันละจ้ะ
GC ฮะกำลังโลก
จ้ะนั่นแหละก็ต้องไปฉีดยา พ่อก็ฉีดแม่ก็ฉีดไอ้แม่คนท้องเนี่ยเวลามันฉีดกลับมาเนี่ยนะคะเดินขากลางเชียวค่ะ เรายังจำหลานเราได้เลยว่าอยู่แล้วลูกมันก็เดินขากลางมันเจ็บเจ็บมากเลยคุณหมอไอ้ยาตัวเนี้ยเด็กก็กลับมาทีนี้วันหนึ่งเรากลับจากเดินธุดงค์ เราก็จอดรถเด็กเนี่ยก็มายืนรอเลยนะคะคือแม่ของลูกมายืนรอน่าเศร้ามากเลยคุณยายก็ตอนนั้นก็ถามว่า มีอะไรหรือเปล่าคือเราเห็นหน้าแม่เรารู้เลยว่ามันต้องมีอะไรหรือเปล่าเขาก็ถามว่าเหนื่อยไหม เราเนี่ยกลับจากป่าถามว่าเหนื่อยไหมตอนนั้นรถยังเข้ามาจอดก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็บอกว่า ไม่เหนื่อยหรอกมีอะไรหรือเปล่าเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าหมอบอกว่า ลูกจะตาบอด มีโอกาสที่จะตาบอด แล้วก็ร้องไห้เป็นสายเลือดเลย แม่นึกถึงสิถ้าเรามีคนมาบอกว่าทักว่าลูกอาจจะตาบอดน่ะ เรารู้สึกยังไงมันก็เศร้ามาก ปรากฏว่า เราก็ต้องถามเขาตรงไปตรงมาเพราะว่าเราไม่เป็นหมอเราไม่รู้จะพูดว่ายังไงเราก็ต้องถามตรงๆว่านี่ถ้าลูกตาบอดแล้วรักก็ป่ะ คือถามให้มันอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าไปถามให้มันไปปรุงแต่งไกลนะไอ้นี่ถ้าลูกเราออกมาตาบอดแล้วจะรักไหมโอ้เขายักหน้าทันทีเลย เขาบอกรักค่ะ เราบอกโอเคถ้ารักเลิกตั้งชื่อเลย คือตอนนั้นมันกำลังอยู่ในภาวะจะตัดสินใจอะนะคะเราบอกถ้ารักนะตาบอดแล้วรักเนี่ยนะตั้งชื่อเลย ก็ให้ชื่อเขาเลย ชื่อนี้มันแปลว่าเช่นนั้นเอง แล้วเราก็ชวนให้เขากับพ่อเขาเนี่ยค่ะทำบุญตลอดในช่วงที่เหลือทั้งหมด คุณหมอคะเด็กคนนี้เกิดมาตาไม่บอด นอกจากจะตาไม่บอดแล้วยังจำเสียงของพวกเราได้ทันทีที่เราเข้าไปในห้องคลอดเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้
พวกนี้เรื่องจริงฮะผมเจอมาเป็นร้อยๆแล้ว
เรื่องจริง นอกจากจะตาไม่บอดแล้วเนี่ยจำเราได้เลยนะคะแล้วเราทักเขาเนี่ยค่ะเขากำลังกินนมแม่เนี่ยหลับตาแล้วเสียงของเราเนี่ยเข้าไปเลยอ้าว นี่รู้จักกันมานานแล้ววันนี้ได้เห็นหน้า เด็กเนี่ยลืมตาเอามือจับนิ้วเลยนะคะที่เราเข้าไปเขียนจับเลยเหมือนกับบอกว่าส่งสัญญาณว่าใช่เราเนี่ยรู้จักกันมาแล้วนะ แล้วจับนิ้วเลยมันทำให้เรายิ่งเชื่อมั่นใหญ่เลยกับสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าอยู่กับอดีต คุณแม่ที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ที่รักทั้งหลาย อดีตจะงอนคุณพ่อยังไงจะรู้สึกน้อยใจยังไงหรือจะอะไรก็ตาม เพื่อให้ลูกของเราแข็งแรงที่สุดกลับสู่ปัจจุบันขณะให้ได้เร็ว แล้วมีความสุขในปัจจุบันขณะช่วยทำให้สารสุขมันหลั่ง และทำให้จิตของเราเนี่ยมันประภัสสร อย่าให้กิเลสมันครอบงำเพื่อจะทำให้เราเนี่ยได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญานี้ในหัวใจของลูกเขารู้เรื่องนะคะเชื่อไหมว่าคนที่แบบตอนนี้ได้ยินเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเนี่ย มีเสียงแต่เขาจะรู้ตามสภาวะของจิตแม่ว่าฟังตอนนี้สุขทุกข์อย่างไร เขารู้เรื่องความสุขความทุกข์ตามอาการของแม่ เขายังคิดไม่ได้ตามเสียงที่ได้ยินแต่เขารู้ถึงสิ่งที่แม่กำลังมีปฏิกิริยาในการฟังนี้ แล้วรู้สึกยังไงกับเขาฉะนั้นในรายละเอียดเหล่านี้จำเป็นมากที่จะต้องชวนกันกลับมาสู่ปัจจุบันขณะมีคุณหมอที่ดีที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการประคองครรภ์อย่างถูกต้องและที่สำคัญต้องรู้จักการปฏิบัติธรรมในช่วงของการตั้งครรภ์ด้วย แม่ใช้คำว่าปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้หมายความว่าเอาคุณแม่มาโกนหัวนุ่งขาวห่มขาวกินข้าวน้อยมื้อไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ต้องปฏิบัติจิต ทุกการกระทำ มีกายที่เคลื่อนไหว ใจรู้ตื่นและเบิกบานทุกการกระทำ ทุกความคิดทุกคำพูดในการสื่อสารกันเนี่ยถ้ามันมีมโนกรรมที่สุจริตการสื่อสารกันระหว่างพ่อแม่มันก็จะอ่อนโยนใช่ไหมคะ ถ้าจิตของเราเนี่ยมันได้รับการดูแลให้สุจริตอยู่เรื่อยๆมโนกรรมสุจริตกายกรรมวจีกรรมก็ง่ายต่อการสุจริตกรรมทั้งสามที่เป็นการกระทำในขณะที่ตั้งท้อง9 เดือนเนี่ย พ่อแม่กำลังทำกรรมร่วมกันถูกไหม ในปัจจุบันขณะเนี่ยเป็นกรรมในปัจจุบันขณะถ้าทำด้วยกุศลกรรม เอาแล้วนะคะเข้าสู่หลักการมันก็จะมีสามเหลี่ยมอย่างนี้ลองนึกนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยกุศลการกระทำก็จะเป็นกุศลกรรม ผลก็จะเป็นกุศลวิบากกรรมวิบากแปลว่าผลแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยอกุศล มันก็จะเป็นอกุศลกรรมแล้วมันก็จะมีผลเป็นอกุศลวิบากกรรมเพราะฉะนั้นคำว่าวิบากคือผลซึ่งเป็นกลางๆอยู่แต่จะเป็นผลในฝ่ายกุศลหรืออกุศล here and now มันกลับมาที่ here and now ที่นี่และเดี๋ยวนี้ จิตเป็นอย่างไร มโนกรรมเป็นอย่างไร here and now ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นอริยทรัพย์ให้กับลูก ถ้าเป็นกุศลมันอยู่ในฝ่ายสุจริตมันก็เป็นอริยทรัพย์ เราเนี่ยเป็นพ่อแม่เนี่ยมุ่งหาแต่ทรัพย์ภายนอกกันทั้งนั้นเลยเนาะ จะโรงพยาบาลไหนค่าคลอดเท่าไหร่ ผ้าอ้อมสีไหนยี่ห้ออะไรเดี๋ยวนี้ผ้าอ้อมมีแบรนด์เนม แพมเพิร์สมาจากไหนโอ้โหมันเป็นเรื่องข้างนอกหมดแต่เรื่องทรัพย์ภายในเนี่ย here and now ที่นี่และเดี๋ยวนี้ทำให้ลูกแล้วหรือยัง งานจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์เนี่ยต้องพูดถึงการทำกรรมในปัจจุบันขณะด้วยให้ต่อยอดเลยค่ะลูกโซ่มันเป็นอย่างนี้ค่ะมันต่อกันเป็นลูกโซ่ห่วงของชีวิตอย่างเงี้ยนะคะขอให้มันเป็นมโนคือใจในฝ่ายสุจริต คุณพ่อพอเข้าใจใช่ไหมคะคุณพ่อส่งเสริมคุณแม่ได้เลยอย่างเช่นเนี่ย แม่เมื่อยนั่งพิงถ้าพ่อบอกรำคาญ สมมตินะคะรำคาญดีดตัวเปาะ รำคาญหรืออะไรก็ได้ที่คุณพ่อไม่ใส่ใจกับตรงนี้ มันก็มีแรงเหวี่ยงที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยเกิดความเสียใจ ความเสียใจเป็นอกุศลไหมคะ น้อยใจเป็นอกุศลไหมคะ รำคาญใจเป็นอกุศลไหมคะ รำคาญใจมาจากโทสะเลยนะคะ เบื่อฟุ้งซ่าน เป็นโมหะนะคะ เห็นไหมคะว่ามันชี้ตรงไปที่รากของมันก่อนได้ กลัวมากเลยจริตเสียไปเลยกลัวแบบประเภทพ่อก็ขู่ทุกวันเลยว่า นั่นนี่โน่นแม่ก็แบบ กลัวด้วยความรู้สึกแบบ ฟุ้งซ่านนะคะ เป็นวิจิกิจฉาเป็นโมหะนะคะ เราไม่อยากให้ลูกของเราเนี่ยได้รับเชื้อของกิเลสมาจากการสร้างสายสัมพันธ์อันนี้คุณหมอพวกเราเนี่ยพยายามมากตรงนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนพ่อแม่พ่อแม่อึดอัดคับข้องอะไรมาคุยกัน แล้วถ้าเผื่อลูกเนี่ยนะคะได้โอกาสจากพ่อแม่ที่แบบคุยกันทุกเรื่องได้สัมมาวาจา วันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรเลยที่แบบ มันจะดีเท่ากับการที่จะ หันไปสบตากันแล้วก็ เรียนรู้ร่วมกันที่จะช่วยกัน คราวที่แล้วคุณธเนศพูดน่ารักคราวนี้เขาไม่ค่อยได้พูด เขาบอกว่าหน้าที่ของพ่อคือเขาต้อง ปฏิบัติแม่ เพราะว่าเขาอุ้มท้องไม่ได้แต่เขาอยากอุ้ม เขาก็เลยอุ้มแม่ คือแม่อุ้มท้องเขาอุ้มแม่ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีโอกาสช่วยแม่ในขณะที่ตั้งครรภ์โดยการอุ้มแม่เนี่ยเขาถือเป็นโอกาสดีของเขาวันนี้เขาไม่ค่อยได้พูดที่จริงเราก็เชื่อว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้หลายคนเริ่มรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมคะ ไมโครโฟนจะอยู่ที่คุณพ่อแล้วนะคะ จากนี้ไปเนี่ยแม่จะขอดื่มน้ำแล้วก็ถ้าเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนต้องการไมโครโฟนถามคุณหมอแม่ส่งให้เลยค่ะคนไหนจะถามไหมคะ
ถามคุณหมอนะคะ อยากทราบว่าเรื่องรับประทานอาหารนะคะคือเพิ่งท้องได้2 เดือนแต่มันอยากทานแต่อาหารเผ็ดๆนะคะแต่นี้ <laughs> ถ้ามันเลิกไม่ได้มันลดละคือพยายามจะลดละเลิกอะนะคะ แล้วถ้าหนูทานเข้าไปเนี่ยพอครรภ์มันอายุมากขึ้นเนี่ยไอ้ความเผ็ดของอาหารเนี่ยมันจะส่งผลต่อน้องในท้องไหมคะ
ก็ตรงนี้ <coughs> เป็นเรื่องของอาหารนะครับ เวลาเราพูดหนึ่งคำถามมาต้องพยายามปรับให้มันเป็นคำถามซึ่งเป็นประโยชน์กับทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงอยู่ในหมวดของเรื่องอาหารคือที่อาหารเผ็ดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามปกติเขาไม่แนะนำเพราะว่าพอท้องเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับท้องก็คือจริงๆมดลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไปเบียดแล้วฮะเบียดกระเพาะเบียดลำไส้เพราะฉะนั้นกระเพาะลำไส้เป็นไงฮะถูกอัดมาอยู่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเราเติมความเผ็ดเข้าไปอีกเป็นไงฮะ เดิมทีกระเพาะมันใหญ่มันยังสามารถเขาเรียกว่าเจือจางได้มันก็เข้ามาก็ลดลงข้างล่างได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันมาอัดอยู่ตรงนี้เป็นไงฮะความเผ็ดมันก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณถามว่าถ้าเราติดนิสัยเราชอบทานอย่างเงี้ยมาตลอดเนี่ย อันตรายกับลูกไหมจริงๆเนี่ยมันอันตรายกับตัวเราแต่ไม่ส่งผลถึงลูกเพราะฉะนั้นเราชอบทานเผ็ดเราก็ยังคงทานได้แต่ ทานให้น้อยลง ทานให้น้อยลงนะครับถ้าน้อยลงไม่ได้ก็ อาจจะทานที่จะทาน3มื้อ6มื้อแล้วก็เป็นไงฮะคือน้อยแต่ว่าเราก็ถี่คือใส่ทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นผลนะครับไม่ค่อยเป็นผลกับแม่นะครับแต่ไม่ว่าเราจะทานเผ็ดแค่ไหนยังไงไม่ส่งผลถึงลูกนะความเผ็ดไม่สามารถผ่านรกไปส่งผลถึงลูกในครรภ์ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นสามารถ ทานได้ นะฮะคุณจะทานมากน้อยแค่ไหน มันส่งผลแต่ตัวคุณแม่เองคุณแม่อาจจะเป็นโรคกระเพาะง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้โดนเบียดแบบนี้อยู่แล้วแล้วยังใส่เติมเข้าไปงั้นถ้าอยากทานทานครับแต่ให้น้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของอาหาร จริงๆก็คือเรื่องที่ว่าเมื่อเราจะทานอาหารเนี่ยคุณแม่ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ยิ่งคนที่มีความรู้จะมาหาหนังสืออ่านเยอะ แล้วเหนื่อยมากเลยครับบางทีหนังสือเกี่ยวกับอาหารสำหรับคนท้องเล่มหนึ่งเนี่ย360กว่าหน้าเกือบ365หน้าเกือบครบ1ปีอะนะฮะคุณไปนั่งอ่านไม่ประโยชน์แล้วครับเหมือนเรา search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตอะถูกไหมฮะจริงๆเรื่องอาหารเนี่ยเราต้องพยายามดูภาพรวมและอะไรที่คุณแม่เอาไปใช้บางทีไม่ต้องไปนั่งดูวันนี้ต้องกินโปรตีนกี่กรัมดีพอท้อง3เดือนพอ5เดือน6เดือนต้องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มแคลเซียมเพิ่มอะไรวุ่นวายกับชีวิตมากนะเพราะฉะนั้นจำหนึ่งจอภาพพอคุณตั้งท้องขึ้นมานะฮะหลังจากที่หายคลื่นไส้เสร็จปุ๊บ1ทานนม อย่างน้อยต้องให้ได้ความรู้กลับไปบ้านบ้างนะ1ทานนม นะฮะวันละ 2-3 แก้วเพราะนมมีโปรตีนสูงมากแล้วมันช่วยเรื่องเซลล์สมองนะครับแล้วซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ1ข้อที่1ผมตั้งท้อง1ผมจะต้องพยายามทานนมให้ได้วันละ 2-3 แก้ว นะครับแต่ไม่ใช่มาปุ๊บทานทันที 2-3 แก้วท้องเสียเลยนะชีวิตนี้ไม่เคยทานนมท้องร่วงเลยต้องเริ่มทานทีละครึ่งแก้วกระเถิบเป็น1แก้ว2แก้วไล่ไปเรื่อยๆเพียงข้อที่1เนี้ย take home value ละหรือ take home information ข้อมูลที่คุณจะต้องเอากลับบ้าน1เนี่ยคือเรื่องที่ควรรู้อาหาร2นมแล้วไข่วันละฟองนะฮะแต่สังเกตดีๆถ้าไข้หวัดนกมาไข่ก็เลิกซะกินเป็นถั่วแทนนะครับไข่วันละฟองหรือแม้กระทั่ง2ฟองยังได้เลยครับแต่หลังคลอดห้ามนะครับ หลังคลอดห้าม3ทานปลาวันละ1ตัว นะครับตรงนี้ก็น่าฉงนเพราะว่าปลามันมีได้ปลาเล็กๆนะปลาขยงปลาโลมาปลาฉลามให้ทานขนาดปลาทูนะฮะวันละ1ตัวปลาทูวันละ1ตัวนะครับปลาทุกชนิดทานได้หมดถ้าเราจะเจาะลึกเข้าไปแบบนักวิทยาศาสตร์เอาจะต้องไปทานปลาน้ำลึกมี DHA โอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9โอ้ยวุ่นวายกับชีวิตนะฮะทานปลาวันละ1ตัวพอแล้วปลาทุกชนิดทานได้หมดยกเว้นปลาท่องโกแล้วไม่ทานนะครับแล้วก็ทานผักผลไม้แล้วก็ทานวิตามินที่คุณหมอให้จบแค่นั้นเองเพียงวันนี้อย่างน้อยที่สุดคุณก็รู้แล้วว่าอาหารคุณไม่ไปเปิดหนังสืออ่านเลยเราเป็นชาวบ้าน เราก็รับรู้เฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ต้องไปรับรู้ส่วนซึ่งคนที่เขาเชี่ยวชาญจะต้องรับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนม ปลาไข่ผักผลไม้แป้งน้ำตาลลดลงไปหน่อยแล้วก็ทานวิตามินที่หมอให้ทานจบแล้วครับแค่นี้คือแก่นสุดยอดแก่นสุดท้ายของมันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลรบกวนถามคุณหมอนะคะ กรณีที่คุณแม่กำลังท้องอยู่เนี่ยนะคะ แล้วไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม แล้วทำให้เกิดมีการ น้ำตาไหล เข้าใจว่าปกติเนี่ยถ้าน้ำตาไหลเราต้องเข้าใจว่าเกิดจากความเศร้าใช่ไหมคะอันนี้จะมีเด็กเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยรับความรู้สึกหรือเปล่าคะแล้วก็ มองไปในอนาคตเนี่ยเด็กจะซึมซับความรู้สึกนี้ไหมเมื่อโตขึ้นค่ะ
คุณแม่ถามเสียงสั่นเลย แสดงว่าคุณแม่เคยมีน้ำตาไหลอะไรเงี้ยคืออย่างนี้นะต้องกราบขอบ
ขอโทษนะครับไม่ใช่คุณแม่ค่ะเพียงแต่สงสัยอยากทราบ
ครับ เอาไม่ใช่ ครับ เอางี้นะครับต้องกราบเรียนท่านแม่ชีก็อันนี้ผมคงต้องพูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะครับนะฮะถ้าเป็นความรู้สึกซึ่งมันเรื้อรังและรุนแรงเรือ4ตัวนะครับเรื้อรังและรุนแรงเช่นเราร้องไห้ด้วยความเสียใจตลอด9เดือน ตลอดเวลาเลย นะฮะประเภทแบบสามีไม่ยอมกลับมาอย่างเงี้ยมาเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราทำให้เราเครียดแล้วเราน้ำตาไหลอย่างเงี้ยตลอด9เดือนอย่างนี้ส่งผลถึงลูก ลูกออกมานะฮะจะตัวเล็กน้ำหนักน้อยคลอดก่อนกำหนดอารมณ์ไม่ดี แน่นอนเลย ฟันธงได้เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับอันนี้แน่นอน ขณะเดียวกันถ้าเราดีใจมีความสุขนะครับนะฮะอย่างนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานตลอดนะครับเพราะฉะนั้นลูกก็ออกมาเบิกบานเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ลูกของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร อยู่ที่สิ่งแวดล้อมเมื่อกี้อาหารทำให้เขาโตใช่ไหมทำให้กายภาพเขาดีทำให้ระบบการทำงานดีใช่ไหมฮะ แต่อาหารไม่สามารถทำให้เขาจิตใจเบิกบานอะไรได้จิตใจต่างๆจะเบิกบานได้ด้วยสิ่งแวดล้อมคือตัวคุณแม่เองถ้าตัวคุณแม่เองนะสร้างความผูกพันเยอะๆ กับพ่อแม่ลูกอย่างทุกคู่30คู่เนี่ยผมรับรองได้เลยว่าผูกพันกันเพราะว่าผมเห็นนั่งจับมือกันเกาะอย่างเงี้ยสบายแล้วครับเข้ามาตรงนี้นะครับความผูกพันแล้วก็ไม่ค่อยมีความเครียดละทิ้งความเครียดแล้วมีความผูกพันกันเยอะๆพยายามสร้างความสุขซึ่งกันและกันอย่างนี้ครับลูกออกมาก็จะดีนะครับ เมื่อกี้มีประเด็นซึ่งท่านแม่ชีได้พูดไว้คือเรื่องของ คนที่แท้งที่ว่าจะพยายามทำแท้งผมดูฟังดูแล้วมันมีประเด็นอยู่2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือเวลาตั้งครรภ์เขาไม่รู้ว่าเด็กนี้สามารถที่จะรับรู้ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มีวิดีโอชุดหนึ่ง ชุดใหญ่นี่คือ Miracle of Life เนี่ยจะ ที่ผมพูดนี่สามารถเล่าเป็นภาพได้หมดเลยเด็กสามารถแสงก็มากั้นแสงได้เด็กเอามือเข้าปากได้เด็กเนี่ยคือจะถ่ายให้เห็นถึงว่าเด็ก มีความการรับรู้จริงๆมีวิดีโอชุดหนึ่งที่ผมหาไม่ได้สมัยนั้นปี 1989 เพราะว่าผมตอนนั้นอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ได้คุยกับคนที่เขาทำในเรื่องพวกนี้ที่สหรัฐอเมริกานี่เขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับการทำแท้งแล้วก็มีหลายรัฐที่เขาอนุญาตให้ทำแท้งได้ แล้วก็ปรากฏว่าในคอนเกรสของอเมริกาเนี่ยก็มีนักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเขาถ่ายทำวิดีโอเนี่ยเข้าไปดูเด็กที่อยู่ในครรภ์ว่าเวลาที่หมอกำลังจะทำแท้งเนี่ยปรากฏว่าเด็กเนี่ยเขารับรู้เด็กจะหนีเลยฮะหนีอ้าปากร้องแล้วก็หนีไอ้เครื่องมือที่เขาไปทำแท้งแล้วก็ถ่ายวิดีโอชุดนี้แล้วเอาเข้าไปอยู่ในสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาทำให้การรับรองให้ทำแท้งได้ในรัฐต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงผมพยายามตามวิดีโอชุดนี้แต่ว่าปรากฏว่าหาไม่ได้ นะครับนะฮะตอนปี 1989 1990 แถวๆนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องซึ่งทารกเนี่ยสามารถที่จะ รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าความผูกพันที่คุณแม่บอกคุณแม่บอกว่าเมื่อคุณแม่มาจับ เสร็จแล้วก็คุณแม่เขามีการกระทุ้งกลับแล้วก็คุณแม่เริ่มมีความผูกพันกับลูกในครรภ์มากขึ้น พอผูกพันปุ๊บเนี่ยลูกออกมาจะดีเลยนะครับแม่ที่ผูกพันซ้ายมือผูกพันนะครับขวามือไม่ผูกพัน คุณแม่ที่ผูกพันเนี่ยนะครับลูกออกมาเนี่ยจะพูดไวจะอารมณ์ดีแล้วก็พัฒนาสังคมดีนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณแม่ตั้งท้องปั๊บคุณแม่เห่อลูกมากเลยแล้วคุณแม่ไปเห็นอะไรคุณแม่ก็ ลูกเราจะน่ารักอย่างนี้ไหมนอบางทีสมัยก่อนมันจะมีโฆษณาหนึ่งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะฮะที่ความสุขครั้งแรกที่ได้อาบน้ำให้ลูกเคยได้ยินไหมคุณแม่บางคนดูแล้วคุณแม่ก็น้ำลายไหลเมื่อไหร่จะออกมาอาบน้ำให้ลูกบ้างเพราะผูกพันมากเลยแล้วพอลูกคลอดมาแล้วเขาก็อ้อแอลูกก็อ้อแอแม่ก็ดีใจตื่นเต้นแม่ก็เอ้ยลูกอ้อแอได้แม่เขาก็อ้อแอพออ้อแอเสร็จปุ๊บเนี่ยคือหมายว่าแม่ไม่อ้อแอลูกอ้อแอเสร็จแล้วแม่ก็ตอบสนองการอ้อแอหอมลูกจูบลูกลูบลูกกอดลูกเป็นยังไงฮะเด็กโอ้โหยิ่งพูดไวยิ่งอยากพูดมากขึ้นและอารมณ์ดีไหมดีแต่ถ้าคุณแม่อย่างคนที่เมื่อกี้มาได้มี คือคุณพ่อแล้วหนีไปนะฮะครับเสร็จแล้วก็อยากจะทำแท้งแล้วก็ไม่สนใจไม่ผูกพันกับลูกเลยตั้งท้องไปเรื่อยๆพอคลอดมาลูกก็อ้อแอได้แต่พออ้อแอแม่ตอบสนองไหมแม่ไม่ได้ผูกพันมาตลอดตั้งท้องเลยแล้วอ้อแอไปเรื่อยๆเป็นไงฮะก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงทุกที ถูกไหมฮะเพราะว่าแม่ก็ไม่จับทำแท้งก็บุญละอุตส่าห์ปล่อยรอดมาถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นปรากฏว่าเด็กคนนี้เป็นไงฮะพูดช้าอารมณ์ไม่ดีเห็นไหมฮะเห็นไหมว่าความผูกพันเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยครับ
คุณหมอคะเรามีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในท้องของแม่เนี่ยนั่งกับเรามานานแม่จะสลับทำกิจกรรมแล้วเราจะกลับมาให้คุณแม่ถามต่ออีกนิดหนึ่งคือมันมีช่วงเวลาที่เรานั่งนานแล้วแม่เห็นใจเลยเนี่ยชักเริ่มเหยียดขากันแล้วคุณพ่อนั่งข้างหลังคุณแม่เลยค่ะ อุ้มคุณแม่ไว้ก่อนนั่งข้างหลังเลยคุณแม่เหยียดขาออกมาสบายๆหรือว่าถ้าเผื่อเหยียดขาไม่สบายก็ไม่เป็นไร ให้คุณพ่ออยู่ข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่อีกครั้งหนึ่งแม่ไม่ทราบว่าสมชายจะเตรียมเพลงนี้ได้ไหมสำหรับคุณแม่ที่นั่งอยู่ที่นี้คุณพ่อไปบีบหัวไหล่ข้างหลังให้หน่อยคุณพ่อไปยืนอยู่ข้างหลังคุณแม่ให้นิดนึงลูก ใช้วิธีการยืนอยู่ข้างนอกเลยค่ะแม่อยากให้คุณแม่หลายคนที่มีท้องแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้มามีพี่เลี้ยงไหมคะทำสลับกันเราทำสลับกันนะคะมันเหนื่อยเหมือนกันไอ้เจ้าตัวเล็กนั่งกับเราเดินจงกรมแล้วนวดหน่อยนะคะแม่เอามือมาที่ท้องจับท้องเลยค่ะ แล้วก็ลองวนดูลองสังเกตซิว่าลูกขยับอะไรกับเราได้บ้างบอกเขาหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่มีก็ช่วยนวดเมียที่ยังไม่มีนะคะสำหรับคนที่เตรียมตัวตั้งครรภ์เนี่ยนะคะแม่ว่าเราก็ให้โอกาสกันก็ ค่ะให้รู้สึกผ่อนคลายหน่อยดูตั้งแต่ตรงคุณพ่อขาดูตรงกระดูกคอนิดนึงหัวไหล่ส่วนแม่วนท้องลูกกับบทเพลงนี้นะคะเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้าถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มาเป็นดังแก้วตาดวงใจ เพลงนี้เป็นเพลงที่เด็กๆไม่ถูกทำแท้งเป็นร้อยชีวิตเลยนะคะ เด็กในบ้านสายสัมพันธ์เนี่ยพอแม่เขาคิดที่จะทำร้ายลูกเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีการช่วยเหลือทุกชนิดเลย พอเขาเริ่มวนท้องลูกแล้วเขาเริ่มมีชีวิตผูกพันกับลูกเนี่ยค่ะลูกก็รอด ฟังเพลงนี้ได้จิตที่มันมีปัจจุบันขณะที่อ่อนโยน
แม่เฝ้า ถนอมรักษา
วนท้องลูกเรานะ เล่าให้เขาฟัง
ในท้องแม่มา เป็นดังแก้วตาดวงใจ
ช้าๆลูก เวลาวนท้องอย่าเร็วช้าๆเหมือนคุยกับลูก
จะเลี้ยงเจ้าให
เหมือนคุยกับเขา
้ เข้มแข็ง
ช้าและชัดเจน
ด้วยแรงสองมือ ให้ได้
พ่อดูแลลูกโดยการดูแลแม่นะคะ
อ่อนโยนด้วยกายวาจาใจ
ให้เรารู้สึกได้ว่าขณะนี้เรากำลังสัมพันธ์กับอีกชีวิตหนึ่ง
เติบใหญ่ ให้เป็น คนดี
ค่ะ ให้เขานอนอยู่ในท้องเรา และให้รู้สึกได้ถึงความรักที่พ่อมีต่อแม่ และแม่ก็สื่อความรักของพ่อ โดยการ ทำให้แม่มีความสุข แม่มีความสุขลูกก็มีความสุขนะคะ
สบายใจ ตื่นมาให้เป็นคนดี
แม่ที่ไม่ได้มีพ่อมาก็อย่าเสียใจนะ ให้เรารู้สึกได้ว่าเราเป็นพ่อแม่ได้ในเวลาที่ลูกกำลัง อยู่ในตัวเรา ให้อ่อนโยน
นอนนอน แม่ไม่ห่างไปไหน นอนหลับ สบายใจ ตื่นมา
น่ารักมากเลยค่ะ
ให้เป็น คนดี
คุณพ่อนะคะน่ารักมากเลยเม้มปากนวดใหญ่นะคะอึบอึบเธอสบายขึ้นไหมนะคะแบบเม้มปากเลยแบบฉันอยากให้เธอมีความสุขน่ารักมากเลยเรารู้สึกสบายขึ้นไหมคะดีขึ้นนะหลานนั่งมานานคุณยายก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในการเสวนาคราวนี้นะคะ เรามีคุณพ่อหลายคนที่แบบแข็งแรงถ้าคุณพ่อจะนั่งให้คุณแม่พิงได้ก็จะขอบพระคุณมากเลยนะคะถ้าเราจะให้คุณแม่ท่านไหนที่มีคำถามที่อยากจะถามกับคุณหมออีกไหมคะจะสลับกันค่ะ คุณพ่อต้องให้คุณแม่นวดไหม ต้องเหมือนเมื่อเช้าไหมไม่ต้อง <laughs> เมื่อเช้านี่แหมแม่นวดพ่อคุณหมอคะแม่ก็ร้องไห้ พ่อนวดแม่คุณหมอคะแม่ก็ร้องไห้ แต่ว่าไม่ใช่ร้องไห้ด้วยความเศร้านะคะร้องไห้ด้วยความสุขค่ะมันไม่ใช่เป็นน้ำตาที่ไหลอย่างโทมนัสแต่มันเป็นสุขเวทนานะคะ
ขอมอบความรักของฉัน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ